นะครับ โอ้ย ส้ม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อ่าสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับเมนู กับแกล้มแบบส้มๆนะครับมื้อนี้ได้มะม่วงมาจากข้างบ้านเพิ่นเอามาแต่ บ้านเฮาเพิ่นเอามาฝากนะครับ ก็ได้บ่หลาย ขั้นตอนแรกเฮาก็ ปาดเป็นอันนี้ก่อนเฮ็ดเป็นแบนๆนะครับ แล้วก็ล้างเกลือให้ยางมันออกก่อน มันสิกรอบนะครับถ้าแช่เกลือบ่ต้องแช่โดนครับ คนๆๆแล้วก็เอาน้ำออกเลย สูตรนี้มันสิกรอบครับยางก็บ่มี ส่วนแจ่วเราก็บักพริกผงครับเกลือลงไปนะครับ เกลือรสดีผงชูรส น้ำปลานะครับถ้าผู้ใดมักปลาแดก ปลาร้านะครับ ใส่ลงไปใส่ตอนใส่หยังลงไปนะครับ น้ำตาลแหน่ เพราะบ่เปลืองผงชูรสนะครับ น้ำตาลลงไป แล้วคนให้เข้ากันนะครับ แล้วแต่ผู้มักน้ำหลายน้ำน้อยน้ำหลายใส่น้ำปลาลงไปอีกครับย่านเค็มก็ใส่น้ำเปล่าผสมไปนำ แต่ที่ขาดบ่ได้คือหอมบัวนี่ครับ สูตรเลยครับสูตร ถ้าขาดหอมบัวเนี่ยโอ้ย บ่เข้าบ่กลมกลืนนะครับ เนี่ยหน้าตาออกมาแนวนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยว โควิดหายเดี๋ยวมีเมนูพิสดารมาให้เบิ่งรับชมรับฟังครับ ขอบคุณครับ